สวัสดีครับ อยู่กับผมแซกอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิปที่มหาลัยเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้จะเป็น ไปถ่าย การกีฬากาสะลองของมหาลัยผมกันนะครับ แล้วเราจะพาไปดูบรรยากาศกัน แล้วผมกำลังจะเดินไปงานนะครับ แล้วเราไปดูบรรยากาศและไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่านะครับ เจอกัน
สร้างความนิยมสร้างสมความดี สถาบันศึกษาสมญานามขจร ราชภัฏพระนครพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานกำเนิดมาเพราะพระปรีชาชาญมหาร่างรนทานเชื้อชาติไทยราชภัฏพระนครสวยงามงามเด่น ด้วยความร่มเย็นร่มเขียวร่มใจ แหล่งศึกษาวิชากว้างไกล
สวัสดีครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่งานแล้วนะนี่
นะฮะประจำเก้าอี้คนละตัวเลยฮะ องค์การนักศึกษานะครับ
ข้างหลัง
อ่า
ตอนนี้จะอยู่เป็นงานช่วงบ่ายของวันนี้นะ
หน้าที่ของสตาฟนะครับก็คือดูแลเก้าอี้ไม่ให้แตกนะฮะแล้วก็ช่วยเป็น
ตอนนี้จะเป็นการแข่งกีฬาพื้นบ้านและ เราไปดู รับชมกีฬากันเลยดีกว่า
safety ให้กับผู้เข้าแข่งขันนะครับเพื่อเวลากระแทก
เราเจอกันครับ
เริ่มได้
ตอนนี้เป็นฝ่ายที่นำอยู่
ยังไงฮะแตกไปแล้วนะครับ
เอาแล้ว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 
คนแรกวิ่งกลับไปได้เลยนะครับ
แล้วครับตอนนี้ฝ่ายที่กลับมา
เอาแล้วตอน
คนแรกวิ่งกลับไปยังไงครับ
ฝ่ายที่สองออกไปครับฝ่ายที่สองว่าไงฝ่ายที่สองว่าไง
วิทยาการ ยังไงครับ
อย่าให้เก้าอี้หักนะคะ
ตอนนี้อ้าววิทยาการคนแรกวิ่งกลับไปนะฮะ
ให้เก้าอี้หักโดดน้ำนะคะ
ระวังวิ่งชนกันด้วยนะครับ
โอ้โห อุตสาหกรรมที่ถึงกับต้องกระโดดกระแทกเลยนะครับ ยังไงฮะ
สงสารมากถึงกับกระโดด
วิไลครูว่าไงครับ อ่าวิไลครูว่ายังไง
วินาครูเดาเป็นไหมคะเดาเป็นไหมเอาอีกได้ได้
คนที่วิ่งที่กระแทกแตกแล้วนะครับเฮ้ยวิไลครูว่าไง
ได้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 
นั่งรอตรงนี้ได้เลยนะครับ
จะแตกไหมจะแตกไหม เดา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 
อ่าใครที่กระแตกเสร็จแล้วนะครับนั่งลงรอตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องวิ่งกลับไปนะฮะ
ได้ ไม่แตกยังไม่แตก เอาวินัยครูจะรอดไหมครับวันนี้
ใครช่วยวิไลครูหน่อย ยังไงครับพี่ไลครู ไปเลย
เอาละครับตอนนี้
ยังไงอะไร
ตอนนี้มนุษย์มนุษย์เรียบ
โอ้ตายนะครับ
ยังไงครับ
ร้อยชูไว้ครับชูนิ้วไว้ครับเลขหนึ่งครับชูนิ้วไว้ครับ
วินัยครูดูเหมือนจะเดาไม่เป็นเลยนะครับ
ถ้าทีมไหนครบแล้วส่งเสียงนะครับตามยกมือได้เลยนะฮะ
ใครที่เสร็จแล้วนะสตาร์ทยกมือเลยนะครับ
เอาวิ่งวัวเนี่ย
โอ้สงสารสงสารวินัยครูโอ้ตายตาย
ยังไงฮะและตอนนี้เราได้ทีมที่หนึ่งแล้วนะครับเราหาทีมที่สองและสามนะครับสตาฟยกมือบอกเลขให้พี่ด้วยนะฮะ
ทีมที่สองและสามยังไม่แตกเลยครับพี่บอยทีมที่หนึ่ง
สตาฟยกค้างไว้นะครับสตาฟยกค้างไว้นะฮะ
มีลูกโป่งอะไรเยอะเลยสองทีม
ฝั่งนี้
นักกีฬาครับนักกีฬาที่วิ่งเสร็จมาอยู่ฝั่งนี้นะครับนักกีฬาที่วิ่งเสร็จ
วิ่งเสร็จแล้วเราฝั่งนี้นะครับตามที่บอกนะฮะ
กีฬานะครับนักกีฬานักกีฬาวิ่งเสร็จมาอยู่ฝั่งนี้นะนักกีฬา
ตอนนี้นะครับเรารออีกสองคณะนะครับก็คือคณะวิทยาการศึกษาครูยังไงครับ และอีกหนึ่งคณะครับก็คือคณะวิทยาการจัดการแสดงว่าอันนี้บ่งบอกถึงว่าเอวไม่ค่อยดีนะเนี่ย
กระแทกแรงมาก
นะฮะเอวไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ
ต้องต้องไปฝึกบริหารเอวแล้วครับพี่บอย
อ่า เออต้องเล่นอย่างนี้นะฮะ เออเออ
เออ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 
เออ เออไม่แตกแน่วันนี้บอกเลยโบนัส
เออยังไงยังไงเออค่อยๆเดาค่อยๆเดา
ไปไปไป
เออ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 
โอ้โห ไม่รู้เลยว่าระหว่างลูกโป่งกับอย่างอื่นอะไรจะแตกก่อนกัน
เออเออไม่อยากเออ
นั่นน่ะสิครับพี่บอย
เออเออเออ
เลย ยังไงฮะ
ยังไงอีกครั้งหนึ่งครับพี่บอย
ยังเป็นกำลังใจให้กับคณะวิทยาการจัดการ
โอ้ไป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 ยังไงยังไง เออ
และขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาของเราหน่อยครับ จากน้องทำการกระโดดจะตีลังกาหรือจะอะไรก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วนะครับ
ไม่ว่า นะครับไม่ว่าคุณจะฝ่าเหมือนเดินอากาศ
ขออนุญาตห้ามสัมผัสกระสอบจนกว่าจะได้ยินเสียงสัญญาณนกหวีดนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้
เราจะมาดูกันนะว่าตอนนี้เป็นการเดียวกันครับไปแล้วตอนนี้มนุษยศาสตร์มนุษยศาสตร์
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โดดโดดดึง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 
อ่า
มนุษยศาสตร์นำออกไปแล้วโอ้ลงไปแล้ว
ดูแล้วดูแล้วใครทำโอ้ล้มล้มแล้วตอนนี้
เอาแล้ววิทยาศาสตร์ยังไงครับ
ตอนนี้มนุษยศาสตร์กำลังเปลี่ยนกระสอบมนุษยศาสตร์คนที่สองมนุษยศาสตร์คนที่สองไปแล้วมนุษยศาสตร์คนที่สองเริ่มโดดมาแล้วตอนนี้กำลังแข่งขันอยู่ครับ
จะต้องวิ่งให้ถึงเก้าอี้ก่อนนะครับถึงจะเปลี่ยนคนต่อมาได้นะฮะ เมื่อวิ่งเสร็จแล้วให้นั่งลงหลังเก้าอี้ได้เลยนะครับสตาฟดูด้วยนะฮะ
ตอนนี้รถศาสตร์กรรมอยู่นะคะตามมาด้วยอุตสาหกรรมนะคะตอนนี้สูสีกันนะคะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนำไปแล้วค่ะตอนนี้เอาแล้วเอาแล้วยังไงดีเกม
สอบได้ครับ
ยังไงครับยังไง
นี้ใครจะเป็นผู้ชนะอ้าวล้มไปโอ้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 
เพราะฉะนั้นสตาฟฝั่งนี้จะต้องเป็นคนยกมือบอกลำดับการการชนะให้พี่นะครับ
เอาแล้วตอนนี้ใครนำใครนำไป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 โอ้โห
ฝั่งนี้นะฮะ
โอ้โหวิ่งเร็วมากคนนั้นน่ะดูคนนั้นวิ่งเร็วมากโกงมาก
ยังไงครับยังไง
ทีมไหนที่วิ่งไปแล้วนะครับคนไหนที่วิ่งไปแล้วนั่งรอได้เลยนะครับ
เขาวิ่งได้ไงเนี่ยวิ่ง
อ่า
ใครที่วิ่ง
เร็วมากเลยอ่ะ
บางคนนึกว่ากบนะฮะกระโดด
ไปแล้วนั่งรอได้เลยนะครับ
โอ้โอ้เออเออโอบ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 แอบแอบแอบโอบโอบโอบเออไปแล้วเออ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 
ไกลมากนะครับ ยังไงฮะ อ่า อ่า
ตามท่านหน้าทีมนะคะเราจะมีศัลยกรรมจมูกฟรีนะคะ
วิ่งเสร็จแล้วนั่งลงเลยนะครับสตาฟดูให้พี่ด้วยนะครับ
ใครที่เสร็จแล้วนั่งลงเลยนะครับทีมไหนที่วิ่งครบหมดแล้วนั่งลงเลยนะครับ
ดึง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 
และ
ถ้าท่านยังไม่นั่งจะถือว่าท่านยังวิ่งไม่ครบนะครับ
ไปแล้วดึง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 เออไปเลย
อ่ามีต่อยมีต่อยนะฮะเทคโนมีต่อยนะครับ
ดึงดึงเออ
เทคโนโลยีซอยเก่งจังเลยนะคะ
อ่า ยังไงครับตอนนี้ไปกี่คนแล้วครับ
เออ พี่ได้ครูเข้ามากันเงียบๆนะคะ
ไอ้ที่วิ่งแล้วให้นั่งลงเลยนะครับ ไอ้ที่วิ่งแล้วให้นั่งลงรอได้เลยนะครับ
ตอนนี้เหมือนเทคโนอุ่นจะเหลือแค่ หนึ่งคนหรือเปล่าเออพี่ตีตาด้วย เออเออเออ
ยังไงครับยังไง
เอายังไงเอายังไงเอายังไง
กองเชียร์ครับอย่าลืมนะครับเสียงเชียร์คุณยังมีคะแนนอยู่นะฮะ
คนสุดท้ายหรือเปล่าคนสุดท้ายหรือเปล่า
เสียงเชียร์คุณยังมีคะแนนอยู่นะครับ
โจยังไง เฮ้
ยังไงฮะ
อ่ะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมที่หนึ่งนะคะ
วิธีการจัดการนะครับต่อยิงๆเลย
เออ
มีกระโดดเป็นจิตโชว์
เอาเอาเอา
เออ
ครับพี่บอย
มนุษย์ครับมนุษย์
เออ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 
เอาแล้ววิธีการจัดการเชิญนะเร็ว
มนุษยศาสตร์ได้ที่สองนะคะ อ่าวิทยาการศึกษาครูได้ที่สาม
อ่ายังเหลือ
ด้วยนะครับเอาใจช่วยระหว่างมนุษย์ศาสตร์
วิทยาศาสตร์และวิทยาการจัดการนะครับ
มนุษย์กับวิทยาการจัดการครับมนุษย์วิทยาการ
อ่า วิทยาศาสตร์ได้ที่สี่นะคะและวิทยาการจัดการ
โอเคขอเสียงปรบมือกับนักกีฬา
นี่ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้า
และ การแข่งขันกีฬาวิ่งกระสอบผู้ชนะลำที่หนึ่งได้แก่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน อีพี หน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย